เอาไปแลกกันต่อนะครับ
อ่ะ ค่ะ
ที่องคมนตรีนะครับเป็นประธาน <coughs> ในพิธีประสาทปริญญาบัตรนะครับแก่ผู้สำเร็จการศึกษาครับ
อ่า ของมหาวิทยาลัยตาปีนะคะประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะโดยวันที่เจ็ดธันวาคมที่ผ่านมาที่สุราษฎร์ธานีหอชั้นซี่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีศาสตราจารย์พิเศษอัตนิติดิษฐอำนาจค่ะองคมนตรีเป็นประธานในพิธีประสาทปริญญาบัตรแก่ผู้ที่สำเร็จการศึกษาของมหาวิทยาลัยตาปีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีดร.ควันดีซี่ไพโรจน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยตาปีนายกสภามหาวิทยาลัยตาปีกรรมการสภามหาวิทยาลัยตาปีรวมไปถึงมีคณาจารย์บัณฑิตและก็แขกผู้มีเกียรติให้การต้อนรับโดยมีผู้เข้ารับปริญญาบัตรทั้งแมทสามร้อยสิบเจ็ดคนค่ะและก็โอกาสนี้ค่ะองคมนตรีก็ให้โอวาทแก่ผู้ที่สำเร็จการศึกษาโดยมีความตอนนึงนะคะว่าเกียรติและความสำเร็จอันน่าภาคภูมิใจที่ท่านได้รับในวันนี้นอกจากจะแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้มีความรู้ในศาสตร์วิชาเป็นอย่างดีแล้วอย่างสะท้อนเอ่ออย่างสะท้อนถึงความที่เป็นผู้มีภูมิธรรมสำคัญอีกประการหนึ่ง
อืม ครับ ครับที่จะส่งเสริมให้ท่านทั้งหลายนะครับประสบความสำเร็จและก็ความเจริญก้าวหน้าต่อไปนะครับ <coughs> ครับ
ที่จะส่งเสริม โดยเฉพาะความวิริยะหรือความเพียรค่ะการที่ท่านมีความเพียรพยายามในการปฏิบัติภารกิจรวมไปถึงการพัฒนาปรับปรุงตนเองอยู่เป็นนิจนั้นก็จะช่วยส่งเสริมให้ท่านสามารถทำสิ่งที่ทั้งหลายให้สำเร็จลงได้อย่างมีคุณภาพดังนั้นไม่ว่าต่อไปข้างหน้าท่านจะประกอบสัมมาชีพใดหรือต้องรับผิดชอบในการงานใดหรือจะศึกษาเล่าเรียนต่อในระดับใดก็อย่าได้ละทิ้งความเพียรพยายามพร้อมทั้งมั่นเอาใจใส่และก็ตรึกตรองอย่างรอบคอบในการปฏิบัติภารกิจค่ะอันนี้คือท่านองคมนตรีก็ได้ให้โอวาทแก่บัณฑิตทั้งหลายนั่นเองนะคะ
ครับ อืม ครับผม วิทยาลัย
ตาปี
ตาปีนะครับ
อืม
เปิดซ่อนที่สุราษฎร์ธานีนะ
ค่ะ